สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับแม่ลินอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้ก็มาอยู่ในครัวคือเก่าเนาะค่ะ เวลาตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ 1 ทุ่ม 35 นาทีเกือบ 40แล้วค่ะแม่ลินก็สิมาแกงเห็ดค่ะมื้อนี้ เมื่อตอนกลางวันไปเก็บเห็ดมาค่ะ ก็ได้เห็ดมาประมาณนึง เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูนี่เก็บมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดกิน <laughs> แช่ตู้เย็นไว้ค่ะบ่ได้ล้างเนาะแบบใส่ถุงไว้บ่ต้องล้างเนาะค่ะแช่ตู้เย็นไว้มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานที่เก็บมามื้อนี้ค่ะ นี่ โอ้ยมันไฟเนาะไฟมันส่องเนาะมันบ่เห็นค่ะ เห็ดผึ้งหวานที่เก็บมามื้อนี้ค่ะ อุ้ยหล่นนี่ค่ะเดี๋ยวสิเอามาแกงใส่กับ ซุกิน่าค่ะซุกินี่ซุกิน่านี่แหละค่ะพี่น้องนี่ เห็นบอกค่ะ แล้วก็สิมีต้นหอมใบหอมค่ะพี่น้อง นี่ เครื่องปรุงเฮาบ่มีตะไคร้ค่ะแม่ลินก็ได้ตะไคร้ฝรั่งนี่ค่ะ มีตะไคร้ฝรั่งเนาะจ้ะเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกกับปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะแล้วก็มีคะนอค่ะคะนอก้อน ตอนนี้หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้องมาแกงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมพี่น้องคะหม้อเดือดแล้ว ว้าวหม้อเดือดแล้วนะคะแม่ลินก็จะใส่คะนอไปลงไปค่ะพี่น้องคะนอก้อนลงไปเลย ลงไปก่อน จุ๊บลงไปเราสิใส่พริกค่ะพริกแห้ง <laughs> พริกแห้งตำหยาบๆค่ะ แล้วก็สิเริ่มทยอยใส่เห็ดลงไปเลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานลงไปก่อน เพราะว่าอาจจะสุกยากนิดนึงเนาะก็เลยจะใส่เห็ดผึ้งหวานลงไปก่อน ก็เอามาหั่นเนาะค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นๆพอคำเนาะนี่ค่ะ พอประมาณนี้แหละ เทลงไปเลยวับ ตามลงไปด้วย อันนี้ค่ะ เห็ดมันปู เนาะ โอ้ย ใครโทรมาเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็สิปิดฝาไว้เนาะค่ะพี่น้อง ให้มันอันนี้จักคราวเนาะ ปิดฝาไว้ให้มันอบทำงานจักคราวค่ะ แล้วค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้มไปได้สักพักแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณ 2-3 นาทีเนาะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะ เห็ดเริ่มออกน้ำแน่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็จะใส่ อันนี้ค่ะ ผักหอมของเราก็จะมี อันนี้เป็นแทนต้นตะไคร้เนาะค่ะ ตอนนี้แม่ Rin ก็จะใส่หอมแขกไปค่ะพี่น้อง ต้นหอมแขกลงไปก่อน ไม่ใช่ต้นหอมสิ หัวหอมเนาะ หอมแขกหอมแดงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็จะเลือกเอาหอมเนาะ <coughs> ในส่วนที่เป็นหัวหัวนี่ค่ะ ลงไปก่อน หัวหัว <coughs> โอ้ย <coughs> กลิ่นพริกมันขึ้นมาเนาะ นี่ ในส่วนใบนี่เอาไว้ใส่ตอนท้ายเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านี่แม่ Rin ก็จะใส่สุดท้ายค่ะพี่น้อง เพราะว่ากะซั้นกลิ่นมันออกหลายเนาะ อันนี้สูตรใครสูตรมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าชิมดูมันไม่อร่อยก็เดี๋ยวค่อยใส่อะไรนะ ใส่คนอร์เพิ่มอีกอะค่ะพี่น้อง จ้ะ นี่ บดบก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 เลยค่ะ มาดูใกล้ๆ กัน นี่ เดือดปุ๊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 ดเลย ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะปิดไฟไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ปิดไฟ <laughs> ปิดฝาหม้อไว้แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ฝาหม้อไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาดูกันอีกรอบจ้ะ มา ตอนนี้มาดูกันอีกรอบจ้า ตอนนี้แม่ Rin ก็จะใส่ ตอนนี้เราก็จะใส่ซูกินี่นะคะ วับ แล้วก็จะใส่ใบ ภาษาอิตาลีเรียกว่า citronella นะคะ citronella นะ เพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง ใบตะไคร้นั่นแหละค่ะ กลิ่นคล้ายๆตะไคร้บ้านเราเลยนะ ค่ะ กลิ่นไอ้นี่ค่ะออกมา citronella ออกมา แล้วก็จะมาปิดอีกรอบนึงค่ะ ปิดฝาไว้อีกรอบนึงค่ะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 10 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง มาเปิดดูกัน เปิดดู เปิดดูกันค่ะ นี่ โอ้ น่ากินมากค่ะ น่ากินมาก น่ากินมาก ตอนนี้แม่รินก็จะใส่ <coughs> ใบหอมค่ะพี่น้อง ใบหอมลงไป น่ากินจริงๆ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้เอาไว้ท้ายๆ เผื่อเดี๋ยวมันกลิ่นมันแรงเกินไปค่ะ ก็เลยเอาไว้ใส่ตอนท้ายๆ โอเค กลิ่นปลาร้าออก <coughs> กลิ่นปลาร้าออกค่ะ มาชิมหน่อยค่ะ นัวปลาร้า <coughs> เดี๋ยวแม่รินขอใส่คนอร์ไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง รสชาติมันยังแบบ ยังจืดๆอยู่ ใส่ไปสองก้อนเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะปิดหม้อไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีก็โอเคแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดปุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ โอ้อยากจะบอกว่ากลิ่นปลาร้าค่ะ <laughs> อบอวลอยู่ในครัว กลิ่นปลาร้า นี่ค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวาน ใส่กับเห็ดมันปูนะคะ ใส่หอมแขก แล้วก็ซุกินี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ใบแมงลัก จริงๆอ่ะมันต้องใส่ใบแมงลักนะ แต่ว่าพอดีแมงลักไม่มีค่ะ ก็เลยจะใส่ใบโหระพาไปด้วย แมงลักไปด้วย แมงลักมีอยู่นิดเดียว แล้วก็ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ ตอนนี้เรามายกลงกันดีกว่า ไหนมาชิมอีกรอบสิ แซ่บค่ะพี่น้องกำลังนัวค่ะ <coughs> อร่อยมากเลย มายกลงกันค่ะ มาค่ะ สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยกัน จะได้กินข้าวกัน จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงเลยมื้อนี้ แต่ว่าพ่อกับลูกกินไปแล้วค่ะ ทำให้พ่อกับลูกกินก่อนไง อาหารฝรั่ง เพราะว่าเราจะถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวช้าก็ต้องให้เขากินก่อน โอ้ย เห็ดผึ้งหวาน ผ่าครึ่งผ่าครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ โอเค นี่ค่ะ น่ากินมาก แล้วก็อร่อยมาก <laughs> แกงลาวนะคะ อร่อยสำหรับคนอีสานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอเค นี่ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ <coughs> เอาน้ำแบบพอนี่เนาะค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า